ต่อไปจะกลับมาที่ Kimber นะครับ แล้วก็แต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนเป้า เราจะเพิ่มความกดดันเข้าไปอีกนิดนึง เราจะยิงก้นกระป๋องแทนนะครับ ซึ่งคงจะยิงเร็วเท่าตอนแรกไม่ได้ละ แต่ตอนแรกผมก็ไม่ได้ยิงเร็วมากนะ เดี๋ยวผมก็จะช้ากว่าเดิมแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ8 นัดบรรจุนะครับ อาจจะไล่จากขวาไปซ้ายนะครับ เอากระป๋องบนก่อนบนยางก่อนนะครับ ล่างนะครับ โอ้ย ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลย โดนคานแน่นอน โดนยาง <laughs> หรือไม่ก็โดนกระป๋องแรกและโดนยางด้วย อ้าวยิงนัดเดียวล่วง3เลย อ้าวนัดเดียวล่วง2 <laughs> ตอนนี้โดน มีการโบลิ่งมีการเล่นโบลิ่งกัน โอเค เดี๋ยวไปตั้งใหม่ มันดีเหมือนกันนะ
หาสิ มีทั้งหมด11กระป๋องขอยิงแค่8พอนะ
เอาเลยครับเต็มแม็กเลยครับ
แม็กนี่เป็นแม็ก8ครับ3
บูก็แม็ก8นัดป่ะครับครู
ครับผม8นัดครับ
เดี๋ยวนี้มัน8นัดหมดเลยเนาะ
แต่ว่าพอใส่8เต็มปุ๊บเนี่ยขึ้นสไลด์ยาก
อ๋อ
แล้วแน่นสไลด์ฟิตครับ โอเค8นัด กระป๋องไล่จากขวาไปซ้ายครับ ห่วงยาง2พร้อมครับ แมกกาซีนบรรจุ ของสั่นไม่โดน
ลมพัดลมพัด ไอ้กระป๋องที่ตกแล้วกระเด้ง ทะลุไปโดน โอ้
ร้อยครับ
ครับ
ปืนเคลียร์ สนามปลอดภัย ตรวจเป้าได้ครับ
เมื่อกี้กู record ไปแล้วใช่ไหม
โอ้โหไม่ได้ record เลยจะได้
เอาใหม่ตั้งใหม่
อ๋อได้นี่ไง
ตั้งไว้อยู่ใช่ไหม
ตั้งอยู่ครับโอ้เกือบไปละ
เพิ่งนึกออกเหมือนกัน
อันนี้ยิงโดนแต่ว่าไม่ล้มเพราะว่าโดนยาง
ได้
อ๋อฮะ
ครับ
ชนแต่ไปชนยาง
ครับแล้วก็นัดแรกตัวเนี้ยเฉียว
แล้วก็พอไปโดนปุ๊บไอตัวที่ร่วงมาอยู่ด้านหลังกระเด้ง
โดนซ้
โดนซ้ำกระเด้ง
นัดแรกเฉียวก็จับศูนย์ใหม่ถึงจะได้เลี้ยงกัน
แล้วทำไมที่เราจะได้ยิงก้นกระป๋อง พูดถึงก็ไปยิง SDI เลยนี่หว่า
ำอะไรพี่ลำกล้องมันสั้นที่ผมกำลังโกงโกงอยู่เอาลำยาว
ยิงแล้ว ยิงแล้ว เรียบร้อย
อันนี้ยังไม่โดน
นี่โดนแล้วหนึ่งโดนแล้วหนึ่ง
ตัวนี้ไม่โดนอันนี้ไม่โดน อันนั้นไม่โดนไลท์ตัวบีก็โดน มันมีกระเด้งมันมีกระเด้งด้วย
โดนแล้ว
โดนแล้วโดนอีกนะ โดนออก มันไม่ได้ อ้าว โอเค อ้าว ซีจัดการ
ดารา40 วัตต์ครับ
ซีวัต
เออยังไงเนี่ย
ซีวัต100 เมตร
พี่ได้เลยเหรอพี่
นี่เลย บอกด้วยนะเอาปองไหนก่อนเดี๋ยวมั่ว
ตรงยางก็ได้ครับ
เอาตรงยาง โอ้โห อ้าวโอเค โดน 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 อ้าว โดนหมด
มิดอยู่ที่
มิดเป็นเม็ดหนึ่ง
มีมิดอยู่นะ มองไม่ค่อยเห็นเลย
เยี่ยม
ยิงยากพี่
โอเค ไปตั้งกระป๋องต่อ กูเอจัดการ
หาผมด้วยเหรอ
ด้วยครับ
มันโดนก้นกระป๋อง
ถ้า ก็มันต้องโดนถ้าโดนก็มีรูอ่ะแต่บางทีมันก็เฉี่ยวถากไง บางทีมันก็ถาก กระป๋อง วันนี้มายิงสนุกสนาน ไอกระสุนเลเซอร์9 มมนั่นก็ยิงใช้ได้นะที่มีในแอปอะ ที่มันขายใน Shopee นะตั้ง850 บาท
ครับเหมาะใช้กับปืนตัวไหนครับ
ใช้กับ9 มมตัวไหนก็ได้ครับ
เสียงดัง
เอามันเป็นเสียงของแอปครับ
อ๋อ
มันเป็นเสียงของแอป
ก็เอ๊ะเสียงว่าของปืนหรือเปล่าเลยถามว่าใช้ปืนตัวไหน
มันเป็นเสียงของแอปเลยครับมัน real time มากพอมันเห็น dot ปุ๊บมันก็มีเสียง
ครับ
ปอกกระเด็นเสียงปอกกระเด็นเสียงยิบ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 
ครับ
แพงไหมพี่ 850 ท็อปปี้กระสุนเลเซอร์มันหลักการเดียวกับไอ้ laser pointer เลยอะ เหมือนกันเลย ใช่แต่มันคงอาศัยแอปที่จับภาพที่มันกระพริบบนหน้าจอเซนเซอร์ โอ้แต่มันจับได้เรียวมากเลย เรียบร้อย มาเรามาถ่ายรูปรวมกัน ในฐานะผู้ทำลาย
เราถ่ายเป็นวิดีโออย่างนี้ได้ปะ
ได
<laughs> แล้วก็ไปแคป้เอา
แล้วก็ไปตัดก็ได้เสร็จซากอารยธรรม
เออ
<laughs> ของไม่ดีไม่ควรกิน <laughs> กินเสร็จแล้วต้องทำลายหลักฐาน
อืม
พูดเล่นนะครับสปอนเซอร์เข้าได้นะครับพวกนี้เราได้เป็นลูกค้าท่านมาก่อนนะครับ <laughs> โอเคขอบคุณครับไปเก็บขยะครับ สนุกไหมครับ เยี่ยมเลยเนาะ
เหมือนเดิมครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอขอบคุณครับ